โอเคครับมาต่อเลยนะครับในวันวันหยุดวันว่างๆผมก็มีเวลาทำให้ก็เลยทำให้ทีเดียวไปเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้จะเป็นคลิปของด่านแม็กมิลานหรือด่านของแท็ปเปอร์นั่นเองนะครับผมจะเป็นด่านมีห้าด่านย่อยในด่านหลักของแม็กมิลานก็จะคือโรงเหล็กแห่งความทรมานนะครับผม หลุมหายใจไม่ออกหอถ่านหินเชลเตอร์วูดแล้วก็ไอรอนคือด่านโรงงาน ประมาณนั้นนะครับห้าด่านย่อยประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าด่านแรกของด่านแม็กมิลานอ่ะ จนถึงด่านสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกจุดอะไรแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับน่าจะไม่ยากน่าจะเป็นด่านที่ง่ายที่สุดแหละในด่านในบรรดาของสามด่านหลัก เพราะมันจะเป็นส่วนมากหลายๆมันจะเป็น บ้านใหญ่กับบ้านบ้านบ้านเล็กคือแทบทุกด่านเลยมันมันมันจะไม่มีด่านตรงกลางแล้วก็จะมีรอบๆอะไรแบบอย่างนั้นไม่มีครับมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นใหญ่บ้านใหญ่กับบ้านเล็กบ้านใหญ่กับบ้านเล็กสำหรับด่านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเลยว่าด่านแรกจะเป็นด่านอะไรและเรียกจุดกันยังไงนะครับผม มาครับด่านแรกของด่านแม็กมิลานคือจะเป็นโกดังข้ามควรนะครับผม อันนี้ผมน่าจะเกิดเกิดในแทงมั้ยไม่แทงก็ซอยบ้านฟ้าละ โอ้โอเคเกิดซอยบ้านฟ้า ใช่ป่ะ โอเคใช่จริงๆด้วย เอาอย่างนี้นะครับผม มองขึ้นบนเนี่ยเรามองได้หมดเลย เรามองได้หมดครับว่าจะเอาจุดจุดตรงไหนเป็นบนฝั่งนี้ก็ได้ หรือฝั่งนี้ก็ได้ นะครับผม ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น เอาแบบนี้ นะครับหันทางนี้ เอาบ้านซ้ายเนี่ย เป็นล่างซ้าย เอางี้ดีกว่าผมว่าง่ายกว่าว่ะ เพราะส่วนมากถ้าวิ่งออกมาจากซอยบ้านฟ้ามาเห็นแบบนี้ เอาบ้านบ้านฟ้าเป็นขวาล่าง นะไอ้ปรับเปลี่ยนจุดอะมันเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้หมดนะสำหรับนักแข่งเขารู้กันอยู่แล้ว แต่อยากให้บางคนที่ยังจำแมปไม่ได้เอาเอาแบบนี้ไปก่อนเลยเอาบ้านฟ้าเนี่ยเป็นขวาล่างนะครับผมก็คือขวาบนก็คือขวาโรงงาน ซ้ายบน นะซ้ายล่าง อันนี้คือซ้ายล่าง บ้านฟ้าคือขวาล่าง เอาตรงนี้เป็นล่างครับ ผมมายืนตรงกลางโรงงานให้ เอาตรงนี้เป็นล่าง นะหันหน้าไปขวาบน ขวาบนก็จะยิงยาวมาตลอดจนขวากลางขวาล่างคือบ้านฟ้า อันนี้ซ้ายบนข้างหลังโรงงานฝั่งนู้นอันนี้ก็จะเป็นซ้ายกลางจนมาถึงซ้ายล่างฝั่งนี้ นะครับง่ายๆเลยแค่นี้ แล้วก็จะเพิ่มสองอย่างของด่านนี้คือซอย อย่างที่ผมเรียกกันคือผมอยู่ผมลากเข้าไปซอยบ้านฟ้านะซอยบ้านฟ้าก็จะคือเข้ามาลึกถึงตรงที่เราเกิดเมื่อกี้เลยอันนี้เขาเรียกซอยบ้านฟ้านะครับผมแล้วก็ อีกอีกที่หนึ่งก็คือเป็นซอยเหมือนกันตรงนั้นจะไม่เป็นแท้งน้ำก็เป็นท่อนสูง อ่ารอบนี้มาเป็นท่อนสูง ก็แจ้งจุดเพื่อนเห็นมันเป็นท่อนสูงเฮ้ยผมปั่นอยู่ซอยท่อนสูงนะผมปั่นตอนถ้าตรงนี้เป็นแท้งน้ำผมปั่นปั่นอยู่ซอยแท้งน้ำนะตรงนี้มันจะเกิดอยู่สองอย่างครับไม่ท่อนสูงก็แท้งน้ำ นะสำหรับตรงนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับผม บ้านฟ้าเป็นขวาล่าง นะ บ้านฟ้าเป็นขวาล่างก็คือหันออกไป ทางนี้ขวาบน ขวากลางขวาล่างนะครับผมตรงนู้นก็ ซ้ายก็คือด้านซ้ายฝั่งนู้นเลย ซ้ายบน นะครับซ้ายกลางแล้วก็ซ้ายล่าง โรงงานก็คือบอกอยู่โรงงาน ซอยแท้งน้ำซอยท่อนซุงหรือว่าซอยบ้านฟ้าก็บอกจุดเพื่อนไปประมาณนี้ยากหน่อยด่านนี้แต่มันก็ไม่ได้ยากมากแค่เราเรียนรู้ไปสักพักจำไปสักพักมันก็จะจำได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ด่านแมปมิลานของด่านที่สองเลยนะครับผมสำหรับด่านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผม โอเคครับด่านที่สองของด่านแมปมิลานจะเป็นด่านหลุมหายใจไม่ออกง่ายมากด่านนี้ไม่ยากเลยง่ายสุด นะครับง่ายสุดเลย มันไม่ไม่ได้ยากเลยเพราะอะไรเพราะมันมีบ้านใหญ่อยู่แล้ว บ้านฟ้าอยู่นี่แล้วนะครับมันมองง่ายมาก อ่ะผมยืนให้จุดศูนย์กลางใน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 ด่านเลยละกัน อ่ะผมจะวิ่งมาให้ดูก่อนนะครับสำหรับด่านหลุมหายใจไม่ออกเนี่ย มันจะมีบ้านใหญ่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยตายตัวเลยหนึ่งหนึ่งหลัง นะครับมันจะมีบ้านใหญ่ตั้งอยู่ตายตัวอย่างกับที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้คือบ้านฟ้าก็อยู่อยู่ตรงนั้นเหมือนกันมันไม่ได้ย้ายไปทางซ้ายไม่ได้ย้ายมาตรงกลางมันจะตั้งอยู่ตรงนั้นเลย หลักๆจะอยู่แค่ตรงนั้นไม่ย้ายที่รวมถึงบ้านใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมยืนกลางแมปให้ เหมือนเหมือนกันครับ บ้านใหญ่เป็นบน บ้านซ้ายเป็นล่าง เราเรียกขวาบนก็คือฝั่งนี้ ซ้ายบนก็คือฝั่งนี้ ขวาบน ขวากลาง แล้วก็คือขวาล่างก็คือฝั่งนู้นเลยหลังแท้งน้ำเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นขวากลางและ ขวากลางขวาล่างและ ตรงบ้านฟ้าตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นซ้ายล่าง ซ้ายล่างหรือบ้านฟ้าก็บอกไปจุดไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นซ้ายกลาง นะฝั่งซ้ายบ้านใหญ่ก็คือ ซ้ายบนถูกไหม ขวาบนซ้ายบนนะครับอ่าเดี๋ยวผมไล่ให้เลยนะรอบเดียวจบเลย ผมจะไล่ให้ อยู่บ้านใหญ่ก็คือบ้านใหญ่นะครับ ขวาบนก็คือขวาบ้านใหญ่ นะครับ ขวากลางก็คือแมสตรงนี้ ขวากลาง ขวาล่างก็คือด้านล่างนู้นเลยหลังแท้งน้ำตรงนู้นเลย นะครับง่ายๆ แล้วก็ซ้ายบนก็คือซ้ายบ้านใหญ่ แถบซ้ายก็คือจะเป็นซ้ายหมดนะครับซ้ายบน ซ้ายกลาง แล้วหลัง เนินนี้ที่เป็นบ้านฟ้าคือซ้ายล่าง หันหน้าไปทางบ้านใหญ่ ซ้าย หันหน้าไปทางบ้านใหญ่ ซ้ายก็คือซ้ายยาวเลย หันมาทางหันหน้าไปทางบ้านใหญ่ ขวาก็คือขวายาว แค่นี้เองครับสำหรับด่านนี้ไม่ยาก โอเค น่าจะเก็ตน่าจะจบสำหรับด่านนี้ เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปของแม็กมิลานว่าเป็นด่านอะไรครับผม เอาครับ ด่านที่สามของด่านแม็กมิลานก็จะเป็นโรงเหล็กแห่งความทรมานนะครับผม ง่าย ง่ายจัดเลย โดยที่เราไม่ต้อง ทำอะไรเลย ง่ายๆ คือเดี๋ยวผมไปยืนกลางแมปแล้วบอกจบเลย ผมจะได้ให้ทุกคนเห็นว่าบ้านอันเนี้ยมันจะเป็นโรงงานอยู่ตรง โรงงานกับบ้านฟ้าของด่านเนี้ยมันจะตั้งอยู่จุดเดิมเหมือนด่านเมื่อกี้เลยครับมันจะอยู่จุดนี้จะไม่ย้ายไปฝั่งไปไหนเลยมันจะอยู่ของมันอย่างนี้เลยนะครับโรงงานกับบ้านฟ้านะครับเพราะฉะนั้น ขวาบนก็ต้องเป็นทางนู้นซ้ายบนก็ต้องเป็นทางนู้นถูกปะ นะครับ ขวาก็ขวาบน ขวากลาง ขวาล่างก็คือหลังแท้งช่วงหลังแท้งนะครับผม ซ้ายก็ยิงซ้ายยาวตลอด ซ้ายบนก็คือตรงท่อนซุงนู่น ซ้ายกลาง แล้วก็ซ้ายล่างก็คือ แถวบ้านฟ้าช่วงบ้านฟ้ากับแมสตรงนี้ก็จะเป็นซ้ายล่าง ง่ายมากครับด่านนี้ไม่มีอะไรเลยมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับเพราะโรงงานกับบ้านฟ้ามันจะตั้งอยู่จุดเดิมโดยที่ไม่ย้ายซ้ายขวาไม่ไม่ย้ายไปไหนเลยมันจะอยู่จุดนี้เลยนะครับเอาง่ายๆคือ ซ้ายนะครับซ้ายบนซ้ายกลางซ้ายล่างนะครับซ้ายก็ยิงซ้ายตลอดนะครับอยู่โรงงานก็บอกเพื่อนว่าอยู่เล่นอยู่ในโรงงานนะครับอยู่หลังโรงงานก็คือด้านหลังโรงงานฝั่งนู้นตรงข้ามนี้เลยนะครับขวาบนก็คือขวาของโรงงานด้านนู้นหลังแมสขวาบนขวากลางแล้วก็ขวาล่างก็ช่วงหลังแท้งกับแปลนนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านโรงเหล็กแห่งความทรมาน ใช่ป่าววะ น่าจะใช่ด่านโรงเหล็กเอาง่ายๆคือไอรอนนะครับด่านนี้แหละก็มีแค่นี้ง่ายๆเลยไม่ยากครับด่านนี้ก็ ที่ตั้งหลักคือที่เรามองหลักๆคือโรงงานขวาคือขวา ซ้ายคือซ้ายขวาก็ยิงขวายาวเลยซ้ายก็ยิงซ้ายบอกจุดซ้ายยาวเลยประมาณนี้เองโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปของด่านแมมิลานว่าจะเป็นด่านอะไรนะครับแล้วบอกจุดยังไงดูเลยครับ โอเคครับด่านที่สี่ของแมปมิลานจะเป็นป่าหลบภัยหรือ Shelter Wood นั่นเองนะครับผม ผมหาบ้านฟ้าแป๊บ โอเคด่านเนี้ย บ้านฟ้าเนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับเหมือนกัน มันจะเป็นบ้านฟ้าโดดๆหลังเดียวในด่านเลยไม่มีบ้านอื่นทั้งนั้นไม่มีบ้านใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น เรามองบ้านฟ้าเป็นหลักนะครับ เอาบ้านฟ้าเป็นล่าง นะ เอาหลังต้นไม้ใหญ่เนี่ยเป็นบน นะครับ เนี่ยหลังต้นไม้ใหญ่เป็นบนด้านเนี้ยเป็นบน ผมจะบอกผมยืนอ่ะตรงหน้าบ้านฟ้าให้ดีกว่า อ่ะ หน้าบ้านฟ้าหน้าบ้านฟ้ากับกับต้นไม้ใหญ่นะครับ เราหันไปเนี่ยคือบ้านฟ้าจะเป็นล่างนะ ฝั่งนี้จะเป็นบน ขวาบนก็คือด้านขวาของต้นไม้ใหญ่ นะครับขวาบน ขวากลางแล้วก็ขวาล่าง นะ ซ้ายบนซ้ายกลางแล้วก็ซ้ายล่าง บ้านฟ้าก็คือบ้านฟ้านะครับผมจะไปไล่จุดให้ดีกว่าตรงนี้นะครับอ่าเราเราออกมาจากบ้านฟ้านะบ้านฟ้ามันจะตั้งจากจุดนี้หลักคือจุดหลักเลยมันจะไม่ย้ายที่นะครับเราผ่านต้นไม้ใหญ่มาเนี่ย ปึ๊บ ขวาบนก็คือทางนู้น บนกลางก็คือทางนี้ ซ้ายบนก็คือทางนู้นขวาซ้ายนะครับขวาซ้าย ซ้ายกลางก็คือทางนี้นะครับผมซ้ายล่างก็คือ นี่ นะครับไม่งงไม่งงหรอกถ้าเราจับจุด ที่ใดที่หนึ่งได้แล้วเนี่ย นะเอาบ้านฟ้าเป็นล่าง นะ อันนี้ก็จะเป็นขวาบน ขวากลาง แล้วแมสข้างหน้าตรงนู้นก็จะเป็น ขวาล่าง เอาบ้านฟ้าเป็นล่าง เอาด้านหลังต้นไม้ใหญ่เป็นบน ง่ายสุดแหละ นะครับผมสำหรับด่าน Shelterwood นี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปว่า เป็นด่านอะไรโคทาวด่านต่อไปแล้วก็จะเป็นด่านสุดท้ายของเมืองอิหร่านที่ผมทำในคลิป ชาเลนจ์นี้แล้วกันนะครับผมไปเลยลุย โอเคครับด่านสุดท้ายของด่าน แม็กมิลานก็จะเป็น หอถ่านหินหรือว่าโคทาวเวอร์นั่นเองด่านนี้ น่าจะเป็นด่านที่เล็กที่สุด ในเกมนี้แล้ว ของ Dead by Daylight นะครับมันเล็กมาก มันเล็กมากด่านนี้เล็กสุดๆโอเคผมจะให้ดูก่อนนะครับ บ้านใหญ่เนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนกันกับบ้านฟ้า นะครับมันจะไม่ย้ายที่บ้านฟ้าจะไม่ย้ายไปฝั่งนู้นบ้านฟ้าจะไม่ย้ายมาตรงกลางไม่ใช่มันจะตั้งอยู่ตรงนั้นเลย ตรงๆเลยโดยที่ไม่ย้ายที่ไปไหนแล้วรวมถึงบ้านใหญ่ด้วย รวมถึงบ้านใหญ่ด้วยนะมันจะไม่ย้ายที่นะครับอย่างที่ผมบอก อยากเห็นป่ะมันเล็กมาก เราหันไปเรายืนตรงกลางเราหันไปเราเห็นบ้านฟ้ากับบ้านใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นหันหน้าเข้าบ้านใหญ่เหมือนเหมือนทุกๆด่านเลยครับเอาบ้านใหญ่เป็นบนบ้านฟ้าเป็นล่างเพราะฉะนั้นเราหันหน้าเข้าบ้านใหญ่เป็นบนฝั่งนี้เป็นขวาก็ต้องเป็นขวาบนขวาบนขวากลางแล้วก็ขวาล่าง ไม่งงนะง่ายมากด่านนี้นะครับซ้ายบนซ้ายกลางแล้วก็ซ้ายล่างก็คือฝั่งนู้นตรงนู้น ง่ายมากเลย เนี่ยมีแค่นี้เองโพทาวมันเล็กจริง มันเป็นด่านที่เล็กที่สุด ในบรรดา ด่านของทั้งหมดของเกม Dead by Daylight และด่านเนี้ยผมว่านะ เล็กกว่าแก๊สอีก ผมว่าเล็กกว่าแก๊สอีก นะ ง่ายๆครับด่านนี้นะตามนี้เลยโคทาวเวอร์นะครับ บ้านใหญ่กับบ้านฟ้ามันจะตั้งจุดอยู่แค่ตรงนี้มันจะไม่ไปไหนและมันจะไม่ย้ายที่ไม่อะไรทั้งนั้นมันจะตั้งอยู่แค่แบบ ทุกแบบนี้ทุกเกมต้องบอกว่าทุกเกมเลยนะครับ เราหันหน้าเข้าบ้านใหญ่ วิ่งมาตรงนี้ก็จะเป็นขวาบนนะครับขวาบนขวา ด้านขวาของบ้านใหญ่ก็จะเป็นขวาบน ไล่มาตรงนี้ก็จะเป็นขวากลาง อันนู้นก็จะเป็นขวาล่าง นะครับผม ใช่แม่งเลย วิ่งออกมาซ้ายนะครับก็จะเป็นซ้ายบน ซ้ายกลาง แล้วก็หลังจากถัดแมนที่ไปก็จะเป็น ซ้ายล่าง นะไม่งงนะ มันมันง่ายน่าจะง่ายที่สุดแล้วในบรรดาด่านที่ผมบอกไปสำหรับด่านนี้นะครับเหมือนกับทุกด่านแค่บ้านใหญ่กับบ้านฟ้าเนี่ยมันจะตั้งอยู่จุดนี้ ทุกครั้งจะไม่ย้ายไปไหนนะครับซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวา ซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวา นะครับง่ายมากสำหรับด่านนี้ นะ ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนสำหรับด่าน ด่านหลักของ ของเกม Dead by Daylight ที่นักแข่งเขาบอกจุดกันส่วนมากก็จะมีแค่ประมาณนี้ บ้านใหญ่จะเอาเป็นบนบ้านเล็กจะเอาเป็นเป็นล่าง ซ้ายขวาก็คือตามที่เราหันหน้าเข้าบ้านใหญ่ นะครับมันไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละนะครับก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอามาบอกกันบางคนยังจำแบบไม่ได้จำด่านไม่ได้ก็แบบ ผมก็เอามามาบอกให้ก็จะได้ได้ประมาณนี้แหละนะครับผมยังไงก็จบไปแล้วสำหรับคลิป ชาเลนจ์ บอกจุดบอกตำแหน่งด่านของเหมือนนักแข่งนะว่าเขาบอกกันยังไงเขาคุยกันยังไงนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับเจอกันครับผม ไปแล้ว